เนโกะมาตะ หรือแมวผีญี่ปุ่น ตามตำนานเล่าว่า เมื่อแมวบางตัว เริ่มมีอายุมากขึ้น ก็จะมีตะบะสูงตามขึ้นไปด้วย แล้วกลายเป็นแมวผี ที่เรียกว่าบาเกะเนโกะ ซึ่งมีหลายวิธีที่มันจะสามารถกลายร่างเป็นบาเกะเนโกะได้ และเมื่อหางของมันแยกออกเป็นสองหาง มันจึงจะพัฒนาร่าง กลายเป็นเนโกะมาตะ ซึ่งเนโกะมาตะสามารถขยายตัวได้ถึง 1 เมตร และส่วนมากจะเดินด้วยขาหลังสองขา เนโกะมาตะเป็นผีที่ไม่ยอมให้ใครมาดูถูก ถ้าใครปฏิบัติกับมันไม่ดี มันจะจดจำอย่างฝังใจ เชื่อกันว่าการเต้นรำของเนโกะมาตะสามารถควบคุมคนตายได้ และยังเชื่ออีกว่าเนโกะมาตะเป็นสาเหตุของเพลิงไหม้ที่มีความผิดปกติ จึงมีความเชื่อบางอย่าง ที่จะตัดหางแมวออกเสีย เพื่อป้องกันไม่ให้มันกลายเป็นเนโกะมาตะ